อยู่หน้าสีโครงการ
ทางข่าวตลาดหลักแปด
ขี่เข้ามาขี่เข้ามาสิ ขี่เข้ามาเสร็จไม่ต้องเลยนี่ก็อยู่ยืด
จีหล่อมาฮอดเลยเด้อจีหล่อมาฮอดแล้ว
โอเค
ช่วงในใจ
นี่ในบอลทางไปตรง
จีรอเด้อจีรอเด้อ
ยางมาเอา
จีหล่อจีหล่อ จีหล่อมาฮอดเลยเด้อเอา
ก็นอกกับหัวซักดอก
ปะปาดูหา ครึ่งโลปะ
ครึ่งโล สองร้อย
แสนสาม
จีหล่อมาฮอด ใหม่ใหม่มาใหม่ใหม่จีหล่อจีหล่อ สนใจสอบถามได้ เอาว่าจีหล่อ
เบิดแล้วเฮ้ยมึง
ตีเบิ่งก่อนเนี่ย ครึ่งโล
ร้อยโตร้อยโตเท่าไหร่ก็
หกสิบห้า
ร้อยโตหกสิบห้าพัน ร้อยโตต่อร้อยบาท
แม่ร้อยโลต่อร้อยบาท
ไอ้บุญจะสองร้อย
แปดได้ไหม
ตัวของแม่บุ๊
ไปเลยเฮ้ย
แปดร้อยแปดร้อย
เอา
อ้าว
เอาเลย พอปะ
พิกัดตลาดหลักแปดเด้อ
เออ
ใครได้จีหล่อใหม่ๆงามๆสดๆออกมาแต่ป่า
ขึ้นหอยค่ะวะ
ถ้าอยากกินทอดกรอบๆแก้มเหล้าแก้มเบียร์
เกินแบบจัก
ป่นแซ่บๆป่นใส่หวายก็แซ่บแกง
เกินแบบวะ
แกงใส่บักบวบแกงใส่หน่อไม้
ของแม่บุ๊
แซ่บๆเลยจีหล่อใหม่ๆงามๆ
ป้าเขาคือจะมากายหลาย
เอาเผื่อพี่หญิงอ่ะ
เพิ่นกับอะไรธรรมดาคือกัน
สามขีด